แม่รู้แล้ว
กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อเสาร์วันที่สิบสองกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องซ้อเขียวพาพี่น้องมาจดจัดหาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ เซียนกุดจับเซียนผู้ใหญ่ใจดีเซียนอุดรค่ะพี่น้องหลังจากเลขเล่าแตกปังปังแตกโพดแตกโพดแตกทุกหม่องทุกแนวทางเนาะพี่น้อง ไม่ได้คุยไม่ได้ชมกันเล่นๆนะคะแต่เราพูดกันเรื่องจริงนะคะพี่น้องไม่แตกจริงไม่พูดนะคะเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะในสามสำนักเซียนดังนะคะ หวยของเซียนกุดจับเซียนอุดรเซียน ผู้ใหญ่ใจดีนะคะอยู่ในคลิปเดียวนะคะพี่น้องเข้าไปติดตามเบิ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะกระแตกปังๆเลยนะคะพี่น้อง รัฐบาลไทยนะคะ แตกเก้าแปดเต็งๆเลยนะคะพี่น้อง แตกคักแตกเนี่ยเด้อเก้าแปดนี่ แตกเก้าแปดนะคะสำหรับอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีแตกวิ่งนะคะแต่จับคู่ไม่เข้าค่ะพี่น้อง อาจารย์ให้มาในหลักสิบลางมาสั่นนะคะแต่ไม่แตกจับคู่นะคะพี่น้อง นี่พี่น้อง จะมาในรูปลักษณะนี้นะคะสำหรับ ดี เอ็น เอ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แตกวิ่งจับคู่ไม่แตกนะคะวิ่งเก้าวิ่งแปดได้เลยนะคะพี่น้อง อ่ะ เข่าแล้วเรียกเนาะ ให้ชมค่ะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ บ่ท่านรู้จักแนวทางเนาะตัวนี้เขาเอิ้นว่ากอดข้อรัดกันมาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนววิ่งเนาะ ค่ะกอดคอรัดกันมานะคะพี่น้อง เอาสอเขียวกระจายพิจารณาสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังบ่ท่านรู้จักแนวทางพ่อ อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะในรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องมาแตกในรูปลักษณะใดเนาะส่วนมากจะกอดคอรัดกันมานะคะสำหรับอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ วิ่งเก้าวิ่งแปดวิ่งหกว่าสันเพิ่นมาเนาะค่ะแตกวิ่งเก้ากับวิ่งแปดเนาะ จับคู่กันมาเลยนะคะนี่ล่ะอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีจะเป็นมาในลักษณะนี้นะคะพี่น้องเรื่องเทือก็จับคู่กันแตกปังๆมากคือกันนะคะอันตราย อาจารย์นี่พี่น้อง เข้าสูงวัดแต่ว่าบ่เข้าในรูปแบบจับคู่ได้ส่วนมากก็ได้เนาะเทื่อฟุกก็เข้าจับคู่อยู่นะคะพี่น้อง เมื่อนี้จักอาจารย์เซียนระยองว่าจังไดโทรมาหาซ้อเขียวซ้อเขียวอันสัญญาณเน็ตบ่มี มันบ่ได้รับโทษเนาะบัดนี้ อาจารย์ก็สั่งข้อความเสียงเขามาว่า เอ่อซ้อเขียวจอดจาดเด้อว่าซั่นเร่งด่วนแล้วเรียกว่าซั่น ห่วยเป็นตาว่ารถล่มแต่เนาะพ่อใหญ่เอ้ย อ่าแต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอันอันผู้ใหญ่ใจดีสักก่อนเนาะพี่น้อง งวดนี้จะแตกปังๆให้อีกหรือไม่นะคะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะอ่าอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีก็มีหวยลาวพัฒนาให้เราด้วยนะคะสองตัวเลขแนวทางเนาะอ่าลาวนี่ก็แตกดีทั้งละหกตัวหน้ามั่งอ่าแล้วก็สองตัวล่างแล้วก็สอง ตัวท้ายเนาะสองตัวบนนะคะแตกทุก แตกทุกอย่างค่ะวนกันได้นะคะชุดวินได้เลยนะคะพี่น้อง วินออกจะเป็นล่างแบบใดออกทางมาจังใดกับ ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง ลงไปได้หมดนะคะซื้อได้ทุกแนวทางสำหรับหวยลาวเนาะพี่น้องอ่ากับพิจารณานะคะเออเดี๋ยวมื้อนี้ซ้อเขียวจะลงของเอ่อผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับเซียนอุดรไปให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะอืมอาจารย์ที่แตกที่เปล่งปังด้วยตัวเลขนะคะแต่ยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่ดังเพราะคนยังเข้ามาไม่ถึงนะคะอ่าบ่ท่านได้เห็นตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เซียนกุดจับเซียนอุดรเนาะจะได้ก็ฝากไว้ค่ะในคลิปนี้ฝากเซียนสามเซียนนี้ไว้เนาะในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเข้าไปเบิ่งค่ะในหวยลาวมื้อนั้นเออเบิ่งกันแล้วก็เข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะเฮ็ดหยังเนาะบักหนาหน่อย อีหยังหั่น
หนูไม่ดู
อะไรแดงๆอ่ะ
หนูบอกว่าให้ดู
อืม
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู บอกว่าไม่ให้ดูไม่
อย่าเล่นเลอะนะอย่าเล่นเลอะนะ
บอกว่าไม่ให้ดูไม่ให้
เออมักเล่นของดอกบักลาหน่อยนี่ ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งเอ่อ ไกลนะคะที่ส่งกับข้าวกับน้ำมาฝากมาตอนเนาะเออความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันสามารถส่ง กับข้าวมาได้นะคะทางเป็นส่งมาทางเคอรี่ <laughs> นะคะได้รับแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้อง อ่าสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยกำลังแรงใจที่ส่งมาหอดมาถึงซ้อเขียวเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะก็ขอให้ผู้ให้มาให้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าอึดอย่าอยากอย่าอดอย่าจนเด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความห่างความมีค่ะให้หลุดเคราะห์หลุดเข็ญในเร็ววันค่ะพี่น้อง อ่าจังใดก็ ขอให้ถือเลขน้ำกันแตกปังๆไปด้วยกันทุกงวดนะคะด้วยแรงรักและศรัทธาซึ่งกันและกันถึงได้มีวันนี้นะคะพี่น้องโอกาสดีๆบ่ได้มีมากมายได้พี่น้องสร้างลงไว้คุณงามความดีเนาะค่ะอ่างวดที่แล้วกับพี่เพิ่นก็ส่งอัน อาหารทะเลมาให้พี่น้องเอ้ยพี่รัตนาค่ะ เพิ่นส่งกับข้าวคนอ่าเพิ่นส่งอัน ปลาหมึกปลาหวานเอ่ออิหยังอะ หลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องส่งมาให้ลังนึงอะล่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างไม่รู้รู้สึกเงียบๆจังนะคะ อ่าบ่เห็นทักมาเลยนะคะเดี๋ยวนี้เป็นยังไงเนาะคุณพี่รัตนาค่ะ ซ้อเขียวยังคิดฮอดเป็นห่วงเป็นใยเหมือนเดิมเด้อค่ะคิดฮอดอยู่นะคะฝากไปถึงพี่ถึงน้องเนาะค่ะขอบคุณคุณครูบาอาจารย์อาจารย์เซียนยโสค่ะเห็นซ้อเขียวเว้า อ่าคือเซียนกับอ่าแอดมินนี่จะรู้กันนะคะถึงความเป็นอยู่ความลำบากมันเป็นจังไดนะคะอ่าเพิ่นเห็นขาดเขินเขินแค้นอันใด อืมพอซอยได้ก็จะซอยแนวบอกเลขเพิ่นเนาะเว้าเลขเพิ่นให้พี่น้องเนาะค่ะอาจารย์ก็บ่มีแนวให้นอกจากกล่าวคำว่า น้ำใจ ให้มาได้สองร้อยพี่น้องเลขอาจารย์เพิ่นเข้าเนาะเออเฮาเว้างับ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 อยู่เฮาก็บ่มีแนวใดอาจารย์ก็ได้ส่งปัจจัยมาให้สองร้อยมาร่วมทำบุญกับซ้อเขียวให้ซ้อเขียวไปซื้อสมุดปากกาค่ะพี่น้องอ่าบุญนี่คำว่าซื้อสมุดปากกานี่ดีเด้พี่น้อง นะคะ ค่ากาแฟก็ดีนะคะเป็นค่าสมุดปากกาก็ดีนะคะพี่น้องบุญหลายสายยาวต่อเพิ่นว่าเนาะสติปัญญา ค่ะเกี่ยวกับสติปัญญานะคะผู้ปัญญามากค่ะสติมาปัญญาเกิดนะคะ อ่าบุญหลายสายยาวค่ะอยู่ใน เรื่องราวของการบริจาคสมุดปากกาเนาะ <laughs> ค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นเรียกโตนค่ะพี่น้อง คนอ่าดุมๆดอนๆตกทุกข์ได้ยาก อ่าหาบกระตาค้อนคนนี่มันบ่ธรรมดาเด้เนาะพี่น้อง เออจักสิว่าจั่งใดเราค่อยสิเว้าถึง <laughs> นะคะเรื่องราวก็เป็นจั่งซี้ละผู้ใดก็รู้ดีว่าซ้อเขียวเป็นชีวิตแบบใดเนาะค่ะอ่ะไปติดตามตัวเลขแนวทางกันค่ะของ รัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนะคะอ่าความดีเฮาก็เชิดชูนะคะความน่าเชื่อถือก็ย่นย่อไว้เนาะพี่น้องอ่าไปพบปะตัวเลขแนวทางกันได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะอ่าวิ่งสองวิ่งสี่วิ่งห้าบนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้สองหกสองเจ็ด ห้าเจ็ด สองแปดห้าแปดนะคะตัวกันสองสี่และห้าสองค่ะพี่น้อง เข้าไปช่วงเมืองเด้อกดไลค์กดแชร์ในหวยลาวน้ำค่ะ ไม่ว่าจะหวยลาวหรือหวยไทยส่ง แรงใจมาให้กันได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์มาหาซ้อเขียวด้วยนะคะพี่น้องทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาแบบน่ารักน่ารักให้กำลังใจกันนะคะพี่น้อง ชีวิตนี่ได้ทำดีอย่างเดียวกับพ่อแล้วล่ะก็ดีใจแล้วพี่น้องการโปรดท้ายการแบ่งปันตัวเลขแนวทางเนาะค่ะบางคนบ่มีบุญแนวอื่นก็มีแต่บุญตัวเลขอ่าถือเลขว่าสันเลขเป็นหยังคือบ่รวยยักเทียสันเลขเข้าคุงวดตลอดทั้งปีคือบ่รวยนั่นเพิ่นว่า คนเฮาบุญพาวาสนาทรงมันบ่คือกันพรสวรรค์ก็บ่คือกันนะคะ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นมีพรสวรรค์บอกเลขบอกเบอร์แต่ว่าเพิ่นบ่รวยบัดนี้ อ่าแต่ผู้บ่มีพรสวรรค์บอกเลขบอกเบอร์บ่มีน้ำจิตน้ำใจก็สิมีพรสวรรค์ในด้านนักเลงจังซี่แล้วนะคะ อ่าแต่ผู้มีน้ำจิตน้ำใจทั้งพรสวรรค์ด้านการให้เลขการห้างมีดีได้นะคะก็จะไปด้อยกับเรื่องของการมารยาท นะคะ มันบ่ดี มันมีหม่องเสียสุคนน่ะแหละยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ เอาส่วนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้องอ่าสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสองและสี่และห้านะคะ บนล่าง จับคู่เด่นให้นะคะ มีสองหก สองเจ็ดสองแปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ ส่วนตัวกันก็สองสี่และห้าสองนะคะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอยเรียบร้อยโชคดีไม่ใช่กันซอแก้วกระจำลาพระจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้โชคดีกันค่ะอ่าเงินไหลกล่องทองไหลมากค่ะ พี่น้องซอแก้วลาพระจากเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ